เช้าวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ บรรยากาศที่อุทุมพรพิสัยครับผม สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสออกจากบ้านแต่เช้านะครับเนอกเบิง บรรยากาศเดือนตุลายามเช้าครับศรีสะเกษบ้านเฮาครับ เส้นทาง สองศูนย์เจ็ดหก ครับ มาจากโพธิ์ศรีสุวรรณ มุ่งหน้าสี่แยกส้มป่อยนะครับ เส้นนี้ไปจะรถอยู่สี่แยกส้มป่อยนะครับ แล้วก็ต่อเชื่อมกับ สองสองหก ครับผม หมายเลขถนนเนาะ เบิ่งเขานะครับ เขียว แล้วก็มีหมอกนวลๆยามเช้า บรรยากาศเช้านี้นะครับ ดูดดื่มบรรยากาศของต้นเดือนตุลาไปในกันครับ บ้านเฮานะครับเนาะ หกโมง ยี่สิบห้านาทีครับตอนนี้นะครับ ผมขับรถออกจากบ้านนะ มุ่งหน้าอุทุมพรพิสัยนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจก็คือว่า พา มือกล้องนะครับหรือว่าแอดมินผมอีกคนนึงนะครับเฟืองฝ่าเนาะโอ้มีหลายสื่อพาไปหาหมอนะครับพอหมอเรื่อยนะครับโรงพยาบาลนะครับเนาะ เป็นการเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงครึ่งแบบนี้แหละครับ บรรยากาศ พอกันเดือนละเทื่อสองโอ้ผู้พี่น้องย่ามเบ็ด นะครับ มันกับมีน้ำพอยามเนาะแต่ว่า แสงยามเช้างามแห้งครับช่วงนี้เนาะ หลังจากฟ้าหลังฝนเนาะนะครับผม บอกถึง ระยะการเวลาช่วงที่เขาฤดูเปลี่ยนฤดูนะครับเนาะอีกจังน้อยกับปีใหม่แล้วครับนี่ อีกสามเดือนนะครับเนาะ สามเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแป๊บเดียวครับแต่ละปีเนาะ นะครับ เบื้องหมอกมันติดใบเขายามเช้าเหลื่อมแป๊บๆเลยครับแต่ว่ากล้องอาจจะบ่เห็น แต่ก็เห็นถึงความสวยงามยามเช้านะครับแดดนะครับนี่ มันเป็นควันๆนะครับเนาะ ยามแลงก็มืดเร็ว นะครับ โอ้พี่น้องนะครับจริงๆ ก็ต้องมียามหลอบยามไส้เพิ่นยามเช้าเนาะแต่ปีนี้ น้ำมันก็สิมาช้าแน่นะครับฝนมาช้าแต่ก็บ่เป็นหยังถือว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากพี่น้องนะครับ ผู้ที่ชมอยู่ทางไกลเดินทาง ทายดูก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าคนละมื้อคนละเวลาคนละบรรยากาศนะครับนี่ก็คือช่วงต้นเดือนตุลาครับ วันที่สองนะครับตุเอ่อ ตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ เจ็ดโมง นะครับยี่สิบกว่านาทีนะครับ เสาร์นี้นะครับเนาะ อากาศดีนะครับมื้อนี้ก็เลยอ้ามา พบปะกันแน่นะครับเนาะพบปะกันซุมื้อล่ะ <laughs> นะครับทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับเนาะรวมทางช่องทางทาง TikTok นะครับเนาะ พ้อกันได้นะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับนิคมออนทัวร์นะครับ บรรยากาศ ที่เขาเนินบ้านสวนฝายนะครับเนาะสมัยแต่ก่อนก็เนินสูงข้างใดหมองนี้ครับปั่นจักรยานมานี่โอ้ สูงเทอเลยอยู่ขี้ข้านแต่หมองนี้แล้วครับมันเริ่มจากหมองนี้เลยที่นี่เพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นก็มี เทคโนโลยีมาซอยเนาะส่องกล้องส่องหยังปรับให้มัน smooth กับการเดินทางเนาะสูงแห้งใครครับอยู่นี่ นะครับโน่นบ้านโน่นสูงหม่องหนึ่งตำบลแขมแล้วก็บ้านผือ กลางหมู่บ้านน่ะสิสิฮู้เลยว่าจำหม่องใดได้เลยว่า หม่องใดมันสูงนะครับลักษณะแล้วก็บ้านสำโรงสำโรงใหญ่หนาโรงเรียนกำแพงเนี่ยก็สูงคักเนินหม่องหันเนาะ เว้าถึงว่าเส้นทางที่เคยเดินทางมาใส่วิถีชีวิตมาใส่ชีวิตมาตั้งแต่น้อยๆจนฮอดปัจจุบันนะครับ นี่ก็เจริญขึ้นเรื่อยๆแล้วครับความเจริญเนาะแต่กี้ก็ผมเกิดทันตั้งแต่บ่ทันมีไฟฟ้าตั้งแต่ทางลูกรังพุ่นเด้ครับเส้นนี้เนาะ เราสามารถ เว้าสู่ฟังได้แน่นะครับผมตาม ภาพที่เห็นมาเนาะครับเนาะนี่บ้านสวนฝ้ายครับ บ้านสวนฝ้ายตลาดวัวเนาะแล้วก็ ความเจริญเข้ามาครับคือถนนสี่เลนนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ มื้ออื่นมื้อเด้อครับมื้อนี้วันพฤหัสเนาะเพิ่นสิมีวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับเนาะตลาดนัดโคกระบือเบิ่งความ เปลี่ยนแปลงของบ้านเฮาเนาะครับเนาะ บ้านโนนแดงนะครับ ขยายทางอย่างงดงามเลยครับเป็นระยะทางประมาณกิโลหนึ่งแล้วครับนี่เนาะ จากนี้ไปอุทุมพรพิสัยแปดกิโลนะครับจาก ไปศรีสะเกษยี่สิบ เอ่อยี่สิบกว่าโลยี่สิบโลแล้วเนาะเพราะว่าจากบ้านผมมานี่ก็ห้าโล นี่ครับบ้านโนนแดงนะครับงามนะครับนี่ งามไหมคือว่าถนนนะสวยงามนะครับนี่ เช้าๆกับรถก็บ่ค่อยหลายนะครับเนาะหกโมงอยู่นะ บ่ทันได้ออกจากบ้านไปทำงานกันเนาะครับเนาะ เบิ่งสีสันเบิ่ง ป้ายบอกทางนะครับ อารมณ์ของการเดินทางเช้ามื้อนี้นะครับศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ สี่แยกส้มป่อยครับนี่ข้างหน้าเฮา ตรงไปกับสองสองหกแล้วครับนี่เชื่อมกันแล้วนี่ ทางซ้ายกับสองศูนย์แปดสามหมายเลขถนนนะครับเนาะ ทางตรงทาง ขวามือนี่ก็คือถนนสองสองหกสี่แยกไฟแดงส้มป่อยน้อยนะครับการเดินทางที่มาต่อรถต่อ เส้นทางกันอยู่นี่แหละครับ สมัยก่อนรถบัสเนาะแลนมาต่อรถหมองซ้ายมือตาเฮานะ จอดรถไว้ในป้อมตำรวจนะครับแล้วก็ นั่งรถไปนะครับบางคนก็ขึ้นหลังคาโหนนะครับรถบัสสมัยแต่ก่อนรถลาสีรถอุทุมพรนะครับเนาะ เอาเสาร์นี้ทักทายนะครับพอได้ยินเสียงกันพอได้เห็นกันนะครับเนาะช่วงนี้ก็บ่ทันได้ออกไปไสไกลนะครับเนาะก็เอาบรรยากาศมาฝากนะผมก็สิทำหน้าที่ขับรถให้ พามือกล้องผมไปหาหมอต่อไปอุทุมพรพิสัยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับที่ติดตามรับชมกันทุกคลิปนะครับผมสำหรับ ช่องนิคมออนทัวร์เป็นกำลังใจให้นิคมออนทัวร์ตลอดมานะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ